สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะครับที่นครลอสแอนเจลิสผมก็นั่งอยู่ในโรงแรมนะคิดถึงภรรยามากแต่ไม่เป็นไรวันจันทร์นี้ปุ้ยก็จะบินมาแล้วนะเพื่อมาฉีดวัคซีนที่อเมริกานะครับตอนนี้ก็รู้สึกสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยคลิปที่ผมบอกว่าผมปแปลกใจไม่น่าเชื่อ ว่าอเมริกาเนี่ยเขาฉีดวัคซีนนะครับโควิดให้ใครที่จะมาเหยียบประเทศไทยเขาที่ไปเหยียบเหยียบประเทศเขาก็ได้เนี่ยฟรี Free, นะครับมันจะกลายเป็นกระแสขนาดนี้เป็นกระแสสะจนเมื่อวานนะครับที่ผมต้องทำวิวนี้เพราะอะไรเพราะเมื่อวานเนี่ยมีหมอโอภาสเลยเนี่ยนะหมอโอภาสใช่ไหมอ่าวันนี้อาทิตย์ป,ปดีกรมคุมโรคอะไรเนี่ยนะของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะได้ออกมา ถแถลงข่าวบอกว่ามั่วไอทอมมันมั่วเป็นไปไม่ได้ที่อเมริกาเขาจะฉีดวัคซีนให้ใครก็ได้เมื่อมาเหยียบประเทศเขาแล้วหมอโอภาสครับคุณผิดพลาดแล้วนะคุณทำให้ความรู้สึกของประเทศชาติเรื่องการคุมโลกอันนี้ได้เลวร้ายมาก แต่คุณมีจิตใจที่จะออกมาโกหกคนไทยผมขอเยืยนเลครับว่าหมอโอภาสได้โกหกคนไทยแล้วไม่รู้จริงแล้วก็พูดมั่วไปเพื่ออะไรเพื่อจะป้องกันตัวเองเพื่อไม่อยากโดนดา่าเขาเรียกว่า cover your ass สิ่งที่ผมทำรายงานไปมันจะโกหกได้ยังไงมันจะไม่จริงได้ไงก็เมื่อผมได้สัมผัสเองเลยโอ้แต่ตอนนี้คนในกระทรวงปวดหัวกันมาก พราะวิดีโอผมมันเป็นกระแสไปทั่วประเทศคนก็คงต้องมาถามกันว่าจริงเหรอแล้วมันอาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ตอนนี้ก็มีคนอยากทำวัคซีนทัวร์อยากย่้งย้นอย่างนี้ก็เลยมาเห็นวิดีโอผมพอดีก็เลยนึกว่าผมทำทัวร์ว่าผมไม่ได้ทำทัวร์นี่ไม่ใช่ธุรกิจผมผมรวยเกินไปที่จะมานั่งทำทัวร์แต่มันสอดคล้องกันก็เลยคนโดนคำถามเยอะโจมตีเยอะก็เลยต้องออกมาพูดมั่วๆหมอโอพาสนะ บอกว่าไม่จริงแล้วบอกว่ามันจะจริงได้ยังไงให้ใช้การคิดกันหน่อยอเมริกาเขายังฉีดให้คนเขาไม่พอเลยเขาจะมานั่งฉีดให้คนต่างด้าวได้ยังไงคุณหมอครับคุณหมอเป็นคนที่มั่วที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลยถ้าคุณหมอกล้าพอนะที่จะยืนยันสิ่งที่พูดนะมาดีเบตกับผมใน Facebook เลยครับจัดเลยผมไม่ชอบที่ข้าราชการไทยเนี่ยป้องกันตำแหน่งตัวเองในการที่พูดโกหก อเมริกาไว้ชัดเจนนะครับผมได้มาฉีดที่นี่ไม่ใช่เพราะผมกะจะมาฉีดนะแต่ผมมาอเมริกาพอดีเพราะผมต้องมาทําธุรกิจที่นี่ให้ชัดเจนนะผมไม่ได้หนีเมืองไทยมาเพื่อจะบินมาฉีดที่อเมริกานะผมมาพอดีผมก็อยากได้ข้อมูลเพราะคนไทยที่ดูผมเนี่ยก็รู้อยู่แล้วผมเป็นคนที่ขี้เสือกผมอยากรู้นู่นร,รู้นี่ไปหมดผมก็เพียงติดต่อเพื่อนผมมานะครับที่นี่บอกว่าเออถ้าพี่จะบินมาเนี่ยพี่ฉีดได้ไหม คําตอบของเขาก็คือว่าลงทะเบียนครับพี่ทอมเดี๋ยวผมลงให้พี่ก็ถามต่อว่าแล้วภรรยาพี่เนี่ยปุ้ยเนี่ยมาฉีดด้วยได้ไหมแต่ปุ้ยเนี่ยไม่เป็นกรีนคาร์ดนะพี่เป็นกรีนคาร์ดนะหรือไม่เป็นอเมริกันซิติ z เซนปุ้ยเป็นเดอะทัวร์สวีซ่าเขากไม่ีปัญหาครับพี่ในรัฐแคลิฟอร์เนียรัฐเดวดาใครฉีดก็ได้พี่ก็ไม่เชื่อก็เลยให้เขาลงทะเบียนให้บอกเขาวันพฤหัสวันศุกร์มีอ e ีเมลกลับมาได้ QR Code บอกว่าทั้งสองคนทอมเครือโสพลกับพระฤทธิพรเครือโสพลมีสิทธิม์มาฉีดยาวัคซีนไฟเซอร์ที่อเมริกาวันจันนี้เขาให้สถานที่มาแต่พี่ก็ยังไม่แน่ใจไม่อยากให้ปุ้ยมาแล้วก็เสียเวลาเปล่าเพราะปุ้ยเขาอยากมาฉีดก็เลยบอกปุ้ยปุ้ยรอก่อนขอพี่ไปเป็นหนูทดลองก่อนว่ามันจริงไหมแล้วเดี๋ยวถ้าเป็นจริงเดี๋ยวปุ้ยบินตามมา วันจันร์ผมก็ลงที่สนามบินตอน11โมงนะครับไม่ไม่ใช่ลง2โมงแล้วมาฉีด3โมงนะคุณหมอโอภาสนะยังไงจะดูวิดีโอผมทั้งทีช่วงกรวิดนะดูให้มันตรงหน่อยได้ไหมนะผมลง11โมงนัดไปตอนบ่ายโมงพอมาถึงที่สถานที่ฉีดป,ปุ๊บก็นิสัยสอดของผม,มนะผมก็เดินเข้าไปก็ยื่นแต่พาสปอร์ตไทยให้เขาพอนจริยธรรให้ภรรยานะอยากรู้จภรรยามาจะโดนไหมเขาไม่ถามอย่างอื่นเลยนะ เขาขอดูคิวอาร์โค้ดก็ให้เขาเขาก็พาสปอร์ตเราไปทำคัพปี้แล้วบอกไปฉีดเลยอันนี้อดไม่ได้ต้องถามแล้วล่ะเอ๊ะทำไมยูไม่เช็คเลยอะว่าฉันเป็นคนอเมริกันหรือเปล่าทำไมยูไม่เช็คเลยล่ะว่าฉันมีทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่เปล่าก็กไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะเช็คหน้าที่ของรัฐอเมริกาตอนนี้หรือแคแคลิฟอร์เนียคือฉีดให้ทุกคนที่มาเหยียบแผ่นดินเขาเพื่ออา้าว แล้วงี้คนอเมริกันไม่เสียเปรียบเลยเขาบอกคุณเข้าใจผิดเขามองทุกคนที่มายืนเหยียบอเมริกาอันตรายสําหรับคนของเขางั้นอยูอ่ดีจะให้คนเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาหรือสิ่งที่เขาเรียกคํานี้นะ undocumented workers หรือพวกรอเบนฮ o ดไม่ได้ฉีดเนี่ยเพราะไม่ได้เป็นคนอเมริกันหรือไม่มีวินคาดเนี่ยก็ทําให้ประเทศเขาอันตรายอันนี้หมอโอภาสนะอาิตดีกรมค,ค,ควบคุมโลกเนี่ย เข้าใจไหมก่อนที่จะโง่ซะก่อนเราออกมาพูดเสียงทิ้งชัดสิ่งที่ทําให้คุณเสียเครดิตนอะ่ะแม่งไม่รู้จริงเราออกมาพูดนี่คือปัญหาของประเทศไทยนะอเมริกาเขามีคนที่ไม่มีเอกสารเนยเยอะมากเขาก็ได้ฉีดให้ทุกคนพี่ก็เลยถามให้ชัดเจนเลยโอเค my wife is not an American citizen my wife has a tourist visa she has a QR code บ u t ไม่ได้ให้เข้ามารอบนี้เพราะเป็นหัวงเขาฉีดไม่ได้ เขาพูดคำเดียว register ใหม่เราก็มาฉีดเลยก็ผมได้จับกับมือเห็นกับตาฟังกับหูฉีดตรงแขนนี้ด้วยตัวเองแล้วแล้วรัฐบาลไทยจอกมาป้องกันตัวเองบอกว่ามั่วไม่จริงอเมริกาเขาไม่ฉีดให้ก็ไม่ผิดไม่ใช่ทุกรัฐฉีดให้คนที่เป็น undocumented แต่สำหรับรัฐใหญ่แคลิฟอร์เนียเขาฉีดให้ หมอโอภาษ์กล้าจริงไหมเก่งจริงไหมมายืนยันกับผมอะ่ะผมท้าคุณะนะเพราะคุณอย่าให้ข้อมูลผิดกับคนไทยอย่าไปกลัวว่าเดี๋ยวคนไทยจะหนีไปอเมริกาบอกไม่ใช่มันเป็นเพียงอีกช้อยส์นึ่งที่ถ้าคุณมีโอกาสก็เป็นการตัดสินใจของคุณหนึ่งคุณต้องมีวีซ่ามาอเมริกาสองคุณต้องมีเวลานะ พอฉีดแล้วเนี่ยคุณต้องทิ้งประเทศไทยเนี่ยเกือบเราเดือนครึ่งนะหนึ่งต้องมาอยู่นี่สมอาทิตย์สองต้องกลับไปกักตัว14วันแต่การที่มันมี Choice ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเนี่ยทำไมประเทศไทยกลัวอับอายขายหน้าเหรอไอหมอโอภาสนี่กลัวอับอายขายหน้าเหรอว่ากูทำงานไม่ดีก็เลยต้องออกมาให้ข้อมูลผิดว่าไม่จริงเพราะกลัวตัวเองจะโดนดา่าผมด่าคุณเลยครับคุณผิด แต่ผมทำวิดีโอนี้ไปก็ทัวลงก็แน่นอนจะไอ้ทอมมึงทำได้มึงรวยไม่เกี่ยวกับรวยหรือจนครับไม่เกี่ยวกับรวยหรือจนนะผมทำงานหนักมาตลอดชีวิตผมกลับมาเมืองไทย20กว่าปีที่แล้วผมมีเงินอยู่50,000บาทเองผมหาความรู้ผมเหนื่อยผมทำงานหนักนี่ผม54แล้วนะผมยังต้องบินมาอเมริกาเพื่อมาประชุมตัดสินใจเพราะผมต้องมาทำงานหนักเงินมันไม่ได้อยู่ดีลอยมาหรอก ผมไม่ได้นมสกุลเครือโสพลพาณิชนะผมนมสกุลเครือโสพลนะครั้นี้เนี่ยมีคุณสุภาพรเนี่ยเขียนเข้ามาบอรอให้ภรรยาผมไม่ต้องรอภรรยาผมครับเพราะผมถามไม่รู้ถามไงแล้วแล้วกอลานอาหารไทยที่เนี่ยครับคุณสุภาพรที่เป็นรอเป็นฮูดเนี่ยเขาไปฉีกกันหมดแล้วผมมีสิทธิ์อะไรที่จะมามั่วให้คุณสุภาพรฟังไม่ต้องรอภรรยาผมครับผมได้ถามผมได้คุย แล้วผมก็ได้เอกสารมาจาก visaplace. com ว่ารัฐไหนเขาขีดเขาเขียนให้ให้ฉีดได้ฟรีเข้าใจไหมครับคุณสภาพร์อเมริกาเขามีนโยบายเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาชัดเจนเลยใครจะมาเหยียบประเทศเขาก็ได้เนี่ยนำความอันตรายมาให้คนของเขางั้นเขาฉีดให้ซะดีกว่านะไม่ต้องรอใครหรอกผมได้เห็นกับตาฟังกับหูคุยกับปากได้เจรจาคนพวกนี้แล้ว แล้วถ้าไม่เชื่อแล้วเชื่อหมอโอภาสงั้นผมถามคําถามเรื่อไอ้พวกแมกซิกันที่เป็นล้านที่ไม่มีเอกสารอะไรเลยไอ้พวกคนจีนเอเชียเกาหลีผมไม่ได้มาทําธุรกิจนะผมมาให้ข้อมูลแต่การให้ข้อมูลเนี่ยอย่าด่ากันได้ไหมเพียงรับฟังคุณมีสิทธิ์ที่จะทําหรือไม่ทําแต่มาด่าว่าทอมมัวมาด่าว่าไอ้ทอมมันรวย ผมไม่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 ปฏิเสธเัาผมเป็นคนที่มีตังค์แต่ผมไม่ได้รวยขนาดนั้นแต่ผมหาข้อมูลที่ดีพอที่จะทำอะไรเนี่ยเพื่อป้องกันชีวิตผมได้มากที่สุดผมไม่อยากตายเขาคิดอย่างนี้อเมริกาทุกคนที่เหยียบเข้าประเทศเขาคืออันตรายสำหรับพลเมืองเขางั้นเขาฉีดให้ทุกคนเอาให้ชัดเจนนะไม่ต้องรอปุ้ยไม่ต้องรอใคร พราะปุ้ยเนี่ยได้เรจิสเตอร์แล้วเราวันจันนี้ปุ้ยก็จะมาฉีดแต่มันไม่เกี่ยวกับปุ้ยไงปุ้ยเป็นเพียง example หนึ่งแต่อย่าลืมว่าคนอย่างปุ้ยเนี่ยในอเมริกาเป็นล้านล้านคนที่ไม่มีเอกสารเขาก็ให้ฉีดเอาไว้เข้าใจกันตรงนี้สักทีนะงั้นคุณหมอโอภาสนะครับผมไม่มีอะไรกับคุณนะผมเคยเจอคุณที่กระทรวงเดินไ้เดินกันมาเนี่ยแตผมไม่ชอบแค่นั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เห็นกระตาคุณไม่ได้ฟังจากหูคุณไม่ได้จับด้วยมือเนี่ยคุณอย่าพูด ให้มันมึ่นจตกคนไทยเองนะที่มาด่าว่าคนรวยได้คนจนไม่ใช่ครับเมืองไทยก็มีให้ฉีดอย่าเข้าใจอันนี้ผิดนะเมืองไทยก็มีซีโนแบคให้ฉีดก็มีแอสตราเซเนกาให้ฉีดก็ฉีดกันสิดีกว่าไม่ฉีดนี่เป็นอีก Choice หนึ่งมันเสียหายไหมที่มันมีอีกช้อยส์หนึ่งเนี่ยทำไมต้องกลัวกันป้องกัน,ก,น,ก,นกันกลัวรัฐบาลจะโดนโจมตีจะดา่า มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะที่จะหาช้อยส์ให้คนไทยให้เยอะที่สุดจะได้ไม่ต้องผิดพลาดอย่างการที่ตอนแรกเอาแต่เพียงยาสองชนิดเข้ามาจนวันนี้ก็เปิดแล้วให้มีจอห์น o n นจอนสันเมอร์โดนาทำงี้ตั้งแต่แรกนะไม่มีปัญหาหรอกสุดท้ายแล้วคือช้อยส์คุณต้องมีสิทธิ์เลือกงั้นเราใหม่นะคุณหมอโอภาส อธิปดีคมเรื่องโลกอะไรเนี่ยนะแน่จริงกล้าจริงโทรมาหาผมเลย0819315879กล้ามะโทรมาสิหมอพาศ์0 8ดหน1่ง7 9สหรือนัดวันเลยเดี๋ยวเรามา Facebook Live กันนะว่าที่คุณพูดอะ่ะมันผิดคุณโกโหกคนไทยผมกล้าพูดอย่างนี้ครับเพราะคุณผิดแล้วคุณมาด่าผม นะในการแถลงข่าวผมไม่เอปริเชตผมไม่เคยมีปัญหากับส่งสารสุขนะแต่เวลามีหมองโง่ๆอย่างเงี้ยที่จะป้องกันตัวเองไม่อยากให้นายด่าเนี่ยแล้วมาให้ข้อมูลผิดเนี่ยผมรับไม่ได้นะคุณอนุทิเนเองคงจะทบทวนเลยไอ้หมอรอบข้างทั้งหมดเนี่ยมันให้ข้อมูลถูกรอเปล่าท่านนายกควรจะทบทวนเลยไอ้หมอรอบข้างเนี่ยมันให้ข้อมูลถูกรอเปล่าเพราะหมอคนนี้ให้ข้อมูลผิด แล้วถ้าคนนี้เกิดเทปปดีคุมเรื่องโรคเลยนะเระยังให้ข้อมูลผิดอย่างนี้นะแล้วมาแหมฉันอย่างงู้นฉันอย่างน,น,น,างนี้ฉันรู้ดีกว่าอเมริกาแม่งต้องระวังละว,ว่าคนที่ให้ข้อมูลกับท่านนายกวันนี้รู้จริงหรือเปล่าผมจะไม่พูดอะไรถ้าผมไม่รู้จริงถ้าผมไ,ไม่ได้มาเห็นกับตาฟังกับหูจับกับมือ 0819315879 0 8 1 9 3 1 5ส7 9จะ5 8 7 9ค่ะนะนี่คือเบอร์นะใครอยากมีไลน์มาก็ได้นะเข้าไปในไลน์ไอเดใครมีข้อมันถึงเวลาที่คนไทยต้องให้ข้อมูลกันถูกต้องแล้วงั้นเอาใหม่นะไม่ต้องมาอเมริกาก็ได้ไปลงทะเบียนเสียเมืองไทยก็กำลังจะฉีดซีโนแวคกัน a s t r a าเซเนกกันผมได้มีโอกาสแค่น,นี่ยและเห็นยังไงผมก็มาอเมริกาอยู่ดี นะผมก็เลยให้ปุ้ยมาผมดีใจครับที่ชีวิตผมประสบความสำเร็จพอที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับภรรยาผมให้เขาได้ดีที่สุดถ้าอันนี้เพราะผมเป็นถ้าอันนี้แปลว่าผมเป็นคนเลวถ้าอันนี้แปลว่าผมเป็นคนเลวที่ผมให้ช h อยส e กับภรรยาผมได้ดีที่สุดก็ช่างมันคิดว่าผมเป็นคนเลวก็ได้ผมไม่มาอวดรวยผมไม่ได้อวดอะไรผมเพียงรายงานอีกช h o i c e หนึ่ง คุณจะรับหรือไม่รับไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องมาด่ากันนะก็ฝากกันหน่อยนะครับเอาให้ชัดเจนนะถ้าคุณมีวีซ่ามาอเมริกาถ้าคุณมีการซื้อตั๋วมาอเมริกาได้ถ้าคุณมีเวลามาอยู่นี่อย่างน้อย7วันถ้าจะสีจอร์นเสนจอรนสันนะถ้าคุณมีโอกาสมาอยู่นี่เดือนกว่าฉีดไฟเซอร์หรือมาโดนาคุณมาฉีดได้ไม่ต้องซื้อทัวร์ไม่ต้องอะไรติดต่อผมมาผมจะช่วยดูแลให้ นะเดี๋ยวผมใช้เพื่อนผมเนี่ยแหละที่เขาลงทะเบียนให้ผมเนี่ยผมก็คุยเขาแล้วบอกว่าเฮ้ยเราช่วยคนไทยกันดีกว่าไม่ต้องไปเ,เสียตังค์ซื้อทัวร์แพงเพิงอะไรหรอกนะถ้ามาก็ช่วยดูแลก,กันถ้าคุณมีโอกาสมานะก็ตัดสินใจเสียไม่ต้องซื้อทัวร์ไม่ต้องอะไรผมดูแลคุณเองผมช่วยดูแลคุณเองในภาวะที่ผมยังอยู่อเมริกาอยู่ผม,มอยากช่วยครับผมมีจิตใจที่ทําเงินจากเรื่องพวกนี้เลยไม่ต้องมาทัวร์ไม่ต้องมาอะไรมาเข้ามา แต่ถ้าคุณมาไม่ได้เนี่ยก็ตัดสินใจฉีดวัคซีนที่เมืองไทยเสียนะครับก็ตัดสินใจฉีดวัคซีนที่เมืองไทยเสียไม่ได้เสียหายอะไรเลยฉีดไปเถอะดีกว่าไม่ฉีดดีกว่าไม่ฉีดแต่ขออย่านะครับพวกข้าราชการเมืองไทยเนี่ยไม่รู้จริงอย่าพูดนะพวกคุณไม่เคยออกจากประเทศไทยเลยอยู่ในกาลาของคุณนะแล้วก็ใช้คำว,ว่ากูเป็นหมอเนี่ยนะ มาทําให้คนกลัวคนเกรงใจยิ่งคุณเป็นหมอเนี่ยนะคุณยิ่งต้องเช็คข้อมูลให้ดีให้ข้อมูลให้ดีไม่จะออกมาพูดโง่โงอย่างที่คุณแถลงข่าวไปวันนี้หมอโอภาสกล้าจริงโทรมาเลยครับผมท้าคุณให้คุณมาเถียงกับผมคุณกล้ามะคุณกล้ามะอาทิย์ปดีการคุมโรคเนี่ยเพราะถ้าคุณเป็นอาทิตย์ปดีกรมคุมโรคนะ แล้วคุณยังไม่มีข้อมูลดีพอเลยนะผมเป็นห่วงคนไทยจังเลยวัสดีครับ